บ้านทรงไทย ธงชัย ประสงค์สันติ ตั้งตระหง่านกลางนากว่า 100 ไร่ เป็นอีกหนึ่งศิลปินมากความสามารถสำหรับธงชัย ประสงค์สันติ ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของผู้ชายคนนี้ในฐานะนักแสดงนักร้องพิธีกรมานานกว่าหลายสิบปี จนปัจจุบันนี้เจ้าตัว ธงชัย ประสงค์สันติ ผันตัวมาเป็นผู้จัดและผู้กำกับ ธงชัย ประสงค์สันติ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบุญวัฒนา เริ่มต้นก่อตั้งวงดนตรีที่ใช้ชื่อว่าสามโทน และยังมีผลงานครั้งแรกเป็นตัวประกอบ หลังจากนั้นจึงเริ่มขยับมาเป็นนักแสดงหลัก มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจากบทไอ้ใบ คู่กัดกับไอ้ซา กิจสุกมงคล หลังจากนั้นก็โด่งดังต่อเนื่องจากภาพยนตร์ชุดบ้านผีปอบ ต่อมาได้รับการชักชวนจากประภาสชนสลานนท์ให้มาออกอัลบั้มเพลงในนามสามโทน พอยุติวงสามโทนแล้วก็รับงานแสดงต่อมาเรื่อยๆ เป็นนักแสดงผู้กำกับพิธีกร และในปัจจุบันนั่งแท่นเป็นผู้บริหารของสังกัดพอดีคำของเขานั่นเอง และทางด้านชีวิตส่วนตัวสมรสกับเก๋มณีรัตน์ประสงค์สันติ มีทายาทเป็นบุตรสาวและบุตรชายทั้งหมด 3 คน และหนึ่งในทายาทแผ่นดินประสงค์สันติ ก็ทำตามฝันด้วยการเป็นผู้กำกับร่วมกับคุณพ่ออีกด้วย และสำหรับครั้งนี้ทางทีมงานก็ขอนำภาพบรรยากาศบ้านทรงไทยของธงชัย ประสงค์สันติ ที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 97 ไร่ในจังหวัดปทุมธานี ที่เจ้าตัวและครอบครัวมีไว้สำหรับใช้พักผ่อน และเป็นที่ถ่ายทำละครจากสังกัดตัวเองอีกด้วย และสำหรับผลงานล่าสุดของธงชัย ประสงค์สันติ ก่อนหน้านี้เขาก็เคยให้สัมภาษณ์กับรายการดังไว้ว่า ตอนนี้เราย้ายจากสังกัดเก่ามาอยู่ที่ใหม่ก็ต้องปรับพอสมควร ซึ่งพี่บอยพี่ปอนบอกว่าอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เราก็รักษาไว้ เอกลักษณ์ของพอดีคำจะผสมวัฒนธรรม โดยมากก็เป็นละคร เนื้อเรื่องของเราขึ้นมาเป็นละครที่เราหยิบเหตุการณ์ปัจจุบันมาเล่า บุตรชายมาช่วยทำงานด้วย ตอนนี้ก็แบ่งงานกันทำได้เป็นอย่างดีครับ มีคุณแม่มาช่วยตรวจ ตัดต่อบทกับบุตรชาย ส่วนตัวผมเอง คุณพ่อจะดูเพลงหน้าหนัง ละคร ทั้งหมดว่าจะไปในทิศทางไหน และผมจะเป็นตัวสแตนบาย ถ้ากองไหนต้องการแยกกอง กองไหนไม่พอ ดาราคนนี้มีปัญหา ไม่เข้าใจตรงนี้ก็จะยกหูหาผม ผมก็จะวิ่งไปที่กองไปอธิบาย ผมถือว่าผมโชคดีมากที่ดันน้องแผ่นดินบุตรชาย เพราะตัวเขาจบฟิล์มมาโดยตลอด สิ่งที่เราเห็นก็คือความไม่ประมาทที่จะบอกลูก เพราะเราผ่านมาเยอะแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป ได้เขามาช่วยก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ ส่วนตัวละครของพี่ก็จะเป็นแบบบ้านๆ พอบุตรชายเรียนจบนอกมาดีใจมากเลย บอกให้ช่วยทำอะไรก็ได้ให้มันใหม่ๆหน่อย เมื่อก่อนเราคิดอะไรก็ตามก็จะมีเพดานของความคิดมาติดอยู่ ได้เขามาเป็นคนทะลุเพดานให้นะ ช่วยได้เยอะมาก